อ้าว สวัสดีนะคะทุกคน คราวนี้เรามาพบกับเสียงนพยาศักดิ์กันอีกเช่นเคย คราวนี้ก็ เอ้า อะไรนี่ เอออะไรโผล่ขึ้นมา <laughs> คนนี้ก็ไม่อยู่ในเกม อ้าว ลืม เฮ้ย เกม Charlotte สอง อะไรวะ Butterfly Effect Part สองกัน หลังจากที่คราวที่แล้วเราตายกันไป เย้เค พอเสร็จเพิ่งตื่นมาเล่นเลย <laughs> แม่ เราจะมา connect กันต่อเลยนะจ๊ะ ถึงฉากที่เราต้องวิ่งกันนะครับผม ดีจิม วิ่ง เดี๋ยว save <laughs> จำได้อะไรอีตรงนี้ มึงทำกูตาย มึงทำกูตายอ่ะ อ่ะ ทางนี้ เอาเชี่ยอ้าวอย่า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  สัตว์ ทำไงดีอ่ะ ผมนี่เสียจุย game over ไม่ เสียใจแบบ ดีนะ save ไว้ โหดร้ายอะเธอ มันมาข้างบนก่อนใช่ไหม โอเค เอ้ย แล้วมันก็นี่อ้าวชาอ้าวอย่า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 ทำร้ายหนูอย่าทำร้ายหนู นั่นมันตัวบ้าอะไร ฉันไม่รู้ ต้องรีบไปแล้วซามุเราไม่มีพัก โอ้เสียง แม่งไม่ได้ อืม save ก่อนครับ อืม แม่ชีวิต ชีวิตดีดี อย่าเจอนะ และให้เราไปไหนวะอันนี้ลืม รัก What the lock ล็อก แกล็อกทำไม เอาได้ โอเค ตอนนี้พวกเราโดนล้อมไปแล้ว ถ้ามันยังดักตรงห้องโถงแบบนี้ต่อไป แล้วก็ออกไป แล้วก็ออกไปไม่ได้อยู่ดี แต่มันก็ไม่ได้ดักที่ทางเชื่อมใต้ดินนี่ ฮะ หมายความว่าไง มหาลัยนี้มีทางเชื่อมใต้ดินที่ไปโผล่ตรงส่วนหน้าของมหาลัยอยู่ แล้วมันอยู่ที่ไหน ฉันกำลังหาอยู่ อืม เจอแล้ว อยู่ที่ห้องดนตรี แต่ตรงห้องโถงมีพวกมันเต็มไปหมด เราจะผ่านไปได้ยังไง ได้สิ เอ๊ะ ยังไงล่ะ ที่สวนเกษตรกับห้องสมุดใหญ่ มันมีทางเชื่อมกันอยู่ใช่ไหมล่ะ จริงด้วยแฮะ มันเป็นทางที่ฉันเอาของไปให้อาจารย์ชาลอตเมื่อตอนกลางวัน ถึงจะอ้อมไกลสักหน่อยก็เถอะ เร็วเข้า ไป เซฟ เซฟบ่อยไปขอประทานอภัย อ้าว <laughs> ห้อง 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 เอโต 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 ห้องทางลับอยู่ไหนนะเธอ นี่ไง เอ๊ะ โชคดีไม่ได้หรอก เชี่ยเสียงอะไรวะ ให้หาม เซฟ แม่ เซฟบ่อยไปพระเจ้าจอร์จ อื้อหือ เสียง ผมนี่กลัวเบย อย่าทำอะไรผมนะ เฮ้ย เฮีย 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 อะไรวะ อะไรวะ ต้นไม้อย่าบัง ไปที่ห้องดนตรี ห้องดนตรีมันห้องไหนแล้วกูจะตรัสรู้ไหม ไปที่ห้องดนตรี แล้วฉันจะรู้ไหมห้องดนตรีมันห้องไหน โอ้โห อ่ะเจอแล้ว โอ้โห เอ้า เธอเดินอยู่ตรงนั้นเมื่อไหร่เนี่ย เฮ้ เฮ้ย คุยกันก่อนได้ปะ เฮ้ย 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 อย่ายิงดิ ยิงเหรอ รีบหาทางกลับเถอะ จ้ะ แล้วหาทางตรงไหนอะ พวกเปียโนปะ น่าจะซ่อน ไม่รู้ ดูดูไปก่อน อันนี้ตรงที่เราเก็บไฟฉายได้นี่ ส่วนใหญ่มันจะชอบซ่อน อาจจะ อืม เจอแล้ว มันอยู่ใต้เปียโนนี้ เดี๋ยวฉันขยับมันออกเอง รบกวนด้วยนะ ดูเหมือนจะลึกอยู่นะเนี่ย ช่วยไม่ได้นะ มันเป็นทางเดียว ไปกันเถอะ โอ้ มีให้กูเซฟด้วย <laughs> จ้ะ เราจะลงไปกันเลยนะ เออ ให้ตายสิ ทำใจก่อนไปได้ปะ ลง ข้างล่างนี้เหงาจริงๆนะ อืม ประมาณนั้น ไม่มีอะไรเนาะ เราจะเดินตรงไปเรื่อยๆ เฉียบ จากคลานสู่ท้องนภากว้างใหญ่ อืม หมายความว่าอีหยังก่อ ที่นี่มันที่ไหนวะ ห้องอะไร อาจารย์ มีอะไรฮะ อ้าว มีรหัสมาเฉย ว่าจริงรหัสอะไรเนี่ย เอ้า แล้วกูจะไปหารหัสที่ไหนวะ ชั้นหนังสือ ชั้นหนังสือ มันต้องมีสิ รายชื่อหนังสือเหรอ ดูว่า คุณต้องการจะสื่ออะไรคะ แม่ ต้องมานั่งจดอีก สลัดผัก ไม่ ไม่นะ โอ้ย เพื่อนทักมา แม่ อะไร เจ็ด แปด เก้า ห้า สาม หก สอง หนึ่ง แปด เก้า เจ็ด หนึ่ง สี่ สี่ เจ็ด แปด ห้า ห้า สี่ สาม ห้า ห้า สี่ เก้า เดี๋ยว ห้า ห้า สี่ สาม ผีเสื้อ หมายความว่าไงวะ ทำไมอ่ะ ทำไมมันแตกต่างจากอันอื่นอ่ะ อันอื่นมันเหมือนเป็นวิชาแต่ไม่ผีเสื้อแปลกๆการเรียนรู้เกี่ยวกับผีเสื้อ เฮ้ยมันแปลกนะ มีด้วยเหรอวะ ช่างเถอะเราจะมาร์กไว้ก่อน หนึ่งศูนย์สองสี่ เรื่องชนิดของไฟ สามเจ็ดหกสาม หกหกเจ็ดแปดเจ็ดแปดสี่หก เจ็ดแปดแปดเจ็ด ชนิดต้นไม้เก้าห้าเก้าหก เออมันควรจะเขียนว่าชนิดผีเสื้อนะ ห้าห้าแปดเก้าศูนย์ศูนย์เก้าเก้า หกหนึ่งเจ็ดเก้า หนึ่งเก้าเก้าห้าเอ้ยแต่อันนี้ก็น่าสนแฮะพูดคุยอาจจะใช่อ่ะลองดูก่อน คิดว่าน่าจะอันนี้แหละ หนึ่งเก้าเก้าห้า อันนี้แหละ บ้าจริงรหัสอะไรเนี่ยอ้าวไม่ใช่เหรองั้นก็ผีเสื้อ ห้า ห้า สี่ เก้า บ้าจริงรหัสอะไรเนี่ยอ้าวไม่ใช่อ้าวชิบหายแล้ว งาม ห้าห้า สี่สาม เยี่ยมเปิดออกสักทีอ่ะ ได้แล้วเฮ้ยแม่ ขอเอาเจ้านี่ไปทำประโยชน์หน่อยละกัน คุณได้รับจอบขุดเหมืองให้กูไปทำอะไร ให้ตัวไปทำอะไร เซฟ ให้ข้าเอาไปทำอะไรเหรอท่านผู้ชมเอ้ยเจ้านายเอ้ยผู้สร้างเกมอืม แม่ ผมนี่ซึ้งเบย อ่ะออกออกทางไหน บรมมหามหามหา เล่าข้าจะออกทางไหน จะลุ่มดกเลยอ่ะ ที่นี่มันคือที่แห่งหนใด มันล็อก จ้าล็อกจัง ขยันล็อกไง เออหนูต้องไปทางไหนอ่ะ หนูจะตรัสรู้ไหม นี่มันอะไรอะ นี่มันอะไร ผมรู้ว่ามันล็อก อ่ะ อืม หืมสายขาดแล้วเนี่ย โปรดเลือกสายต่อไฟ สีดำสีแดงสีขาวและสีน้ำเงินนะคะ แม่ ทำไงดี อืม เอาตามที่คาเซชอบสีมากที่สุดก่อนนะ หัดดำแดงขาวน้ำเงิน คาเซ ชอบสีขาวมากที่สุด แต่สีขาวมันจะใช่เหรอวะเพราะสายสำคัญส่วนใหญ่จะเป็นสีแดงไม่ก็สีน้ำเงิน ก็ต้องคิดสิ ถ้าจากการที่เคยเรียนเราก็เรียนเรื่องไฟฟ้ามาแล้วมันจะมาใช้ในนี้ได้ไงเราทุย แม่รู้อะ อ๋อสีน้ำเงินก่อนเลย จุดๆๆไม่มีอะไรเกิดขึ้น หืมสายขาดเหรอ อ่ะสีดำไม่มีอะไรเกิดขึ้น งมสีขาวแม่งมาทำงานละไปกันเถอะโอเค ประตูเปิดแล้วใช่ไหม เชโด แม่ขึ้นให้เซฟแบบนี้ มันต้องมีอะไรไม่ดีแน่นอนเดส ทุย เฮ้ย ง่อย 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 วิ่งมาลาตะโฮด อ่ะ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนี่ ดี ตัวอะไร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 อะไรอะไรตัวอะไรตัวอะไรตัวอะไรอะไรอะไร เฮ้ย มันล็อกต้องหาเบเกอร์เพื่อเปิดมันสัตว์ ผมนี่เสียจุยเลย เบเกอร์ตรงไหนเหรอ เธอเบเกอร์อยู่ไหนอ่ะ วันละเลือดกูเหลือยี่สิบขอบคุณค่ะ แล้วเราก็ต้องมาหากันอีกเนาะ เบเกอร์เบเกอร์ ตกใจ ไม่ ผมนี่เสียจุยแบบ เออ โผล่มาตรงหน้าเต็มๆเลย เออจะเอะ นี่นี่ตรงนี้มีทางไป อ่ะอ่ะ ง่าดักผมหมดเลย แสดงว่ามันต้องไปอีกทางหนึ่งสินะ นี่ไง อีตรงนี้แล้วเราก็จะเจอมันนะจ๊ะ หวัดดีหวัดดีเธอหวัดดีหวัดดีเธอหวัดดี แม่แล้วชีวิตเราก็จะเหลือยี่สิบ เชี่ยตัวอะไร โอเคมาทำงานละ เชี่ยตัวอะไร เฮ้ยแล้วไปข้างบนเราก็จะต้องเจอมันอีกเดี๋ยวเซฟก่อน เดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะคะ ถ้าชอบกันก็ช่วยกันกดไลค์หรือกดแชร์ อะไรกันด้วยนะจ๊ะ เนื่องจากว่าพ่อแม่เขาเสียมาแล้วอ่ะเดี๋ยวโดนด่าเนาะ ชอบกันช่วยกันกดไลค์หรือกดแชร์และที่อย่าลืมกด subscribe นะคะบ๊ายบาย
一人寂しくいるこの寒い夜に思うのはただ一つ、あなたのことだけ。さよなするにはまだ心が痛すぎるから、会いたい気持ちを抑えて眠りにつく。